เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดี ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับช่อง ZAZAWA Channel ครับ เอาละครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่ของช่องนะครับ ซึ่งคอนเทนต์เนี้ย ชื่อคอนเทนต์ว่า AV โปรไฟล์ โดยที่เราเนี่ยจะมาเล่าประวัติของนางเอก AV แล้ววันนี้นะครับ ผมก็ขอเล่าเกี่ยวกับเธอคนนี้ครับ ลอล่า มิสกิ หรือ Rola takisawa ครับ เธอเนี่ยเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ เธอเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นรัสเซียครับ เกิดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น สัดส่วนของเธอ สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบสี่ โดยที่เธอเนี่ย มีผลงานชิ้นแรกเปิดตัวเธอในปี สองพันสิบสอง ครับ ซึ่งแฟนๆ AV ของเธอเนี่ยได้ขนานนามเธอว่า เธอเนี่ยเกิดมาเพื่อแทนมิยาบิกันเลยทีเดียว และโดยส่วนตัวของผมนะครับ ก็มีความคิดเห็นว่าเธอเนี่ย เป็นนักแสดงที่มีฝีมือ เป็น คนที่มีรูปร่างหน้าตาก็เป็นที่ดึงดูดครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมี แฟนๆ AV บางส่วนอาจจะบอกเธอว่าเธอเล่นแข็งเกินไปต่างๆนานาครับ แต่ผมว่าเธอเป็นนักแสดงที่มีฝีมือนะครับ แต่ พวกแฟนๆ AV ก็ต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าครับ เมื่อ มีเศรษฐีหนุ่มครับ มาเสนอเงินให้เธอเกือบๆพันล้านเยนครับ ซึ่งในปี ห้าแปด เนี่ยก็มีเศรษฐีหนุ่มครับ มา จ้างเธอ ให้เธอเนี่ยไปทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของ นักธุรกิจหนุ่มรายนี้ เอาละครับก็ขอจบ AV โปรไฟล์ ไว้แค่นี้นะครับ เราก็จะกลับมาทำต่อนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งแสนล้านไลค์นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม